กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกๆท่านเด้อ มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวเบนอยู่ในเกาะแห่งหนึ่งพี่น้อง ก็เป็นเกาะตัวเก่าพี่น้อง เพราะว่าข้างนอกนี่มันแดดพี่น้อง นี่เป็นฮ่มไม้น้อยๆพี่น้อง ข้างหน้ามันก็ไหลพี่น้อง เห็นบ่ มาเล่นน้ำโขงพี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม ก็มาสองคนพี่น้องมื้อนี้ มาสองคนกับบ่าวปงพี่น้อง โอ้ มันแหนงอีสังเนาะพี่น้อง คล้ายๆหน่อไม้เลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเบนสิเด็ดให้มันเบิ่ง น้ำไหลพี่น้อง เป็นน้ำโขงพี่น้อง แต่ว่าโทรศัพท์บ่าวเบนก็แบบดุนกันน้ำได้พี่น้อง ก็บ่มีปัญหาดอก เพราะว่ามื้อเช้าก็ตกไปแล้วเทื่อหนึ่งพี่น้อง ตกน้ำไปเทื่อหนึ่ง เบิ่ง สิหักให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง จักมันแม่นแนว คล้ายหน่อไม้ โอ้ หน่อเหล้าพี่น้อง หน่อเหล้าพี่น้อง นี่ๆๆ กินได้เลยพี่น้อง โอ้ย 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 อ๋อ พี่น้อง คล้ายๆหน่อไม้เลยพี่น้องนี่ น้ำไหลพี่น้อง โอ้ อยู่ในเกาะในดอนพี่น้อง มื้อนี้นะ มารูปแบบอยู่ในเกาะพี่น้อง ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศ บรรยากาศอยู่บ้านบ่าวเบนมันแบบว่ามันจะฮ้อนนิดนึงพี่น้อง ครึ้มๆ ก็ว่าแม่น อันนี้ออกมาแบบ อยากออกมาเล่นก็ว่าแม่นพี่น้อง บ่ได้มาเล่นแต่โดนเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหลายหลายปีเลยพี่น้อง หากะสิมาเลยพี่น้องเอ้ย ขอบุญขอบคุณ FC ทุกๆท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้อง หมากหว้าสุกก็มีพี่น้อง หมากหว้ากลางเกาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเบนสิถ่ายให้พ่อพี่น้องได้เบิ่ง นี่ๆๆๆ พี่น้อง นี่ กินได้พี่น้อง ยามนั้นน้ำสิท่วมพี่น้องเอ้ย หมากหว้านี่ กินได้พี่น้อง กินได้ ส้มๆ ฝาดๆ พี่น้องเอ้ย เย็นแบบสบายพี่น้อง เงียบสงบดีพี่น้องเอ้ยนะ นี่ นั่งได้พี่น้อง พุ่ม นี่เป็นบรรยากาศแถวรอบๆเทิงพี่น้องเอ้ย นี่พุ่มน้อยๆก็สิเป็นฮ่มเย็นๆพี่น้อง รับรองว่าผู้ใดมานะพี่น้องเนาะ แบบว่ามักธรรมชาตินี่ รับรองว่าติดใจแน่นอนพี่น้อง น้อง บ่าวเบนสิลอยไปทางพุ้นลงเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อันตราย แต่โทรศัพท์ก็
เพิ่นมาสองคนพี่น้องเอ้ย อันนี้คลิป
ยาวไปทั้งตื่นแท้พุ่น
มาถ่ายคลิปกับเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเป็นมือสังหารโหดพี่น้อง สังหารปลาพี่น้องเอ้ย หว่านปลาพอได้ปิ้งพี่น้อง โอ้ย ลมโทรศัพท์นี่เหี่ยนี่ไห้โลดพี่น้องเอ้ย บ่าวเบน
ปล่อยไปเด้อ
เจ้าเจ้า น้ำแห้งๆพี่น้องเอ้ย กะเสี่ยงกับการโทรศัพท์พี่น้อง ถ้าว่าโทรศัพท์หลุดก็พอดีเบิดพี่น้องเอ้ย บาดนี้จบเลย โอ้ย น้ำแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
เออ ไป
ใจบ่ร้อยบ่กล้ามาดอกพี่น้อง บ่าวเบนคนเทิงพริกเทิงเกลือเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าด พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ มีแสงแดดแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะ มีแสงแดดแบบว่าก็ฮ้อนนี่พี่น้อง ก็เลยอดบ่ได้พี่น้อง ก็เลยลงมาอาบน้ำพี่น้อง
มันตื้นบ่ละ มันบ่ไหลนะ
เดี๋ยวสิย่างขึ้นเทิงหมดพี่น้อง กะเสียวพี่น้อง ก็ว่าอยากให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งนำ ได้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งทางนั้นพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเบนเว้าแล้ว คันบ่ไปก็บ่ได้นะพี่น้อง ต้องไป ต้องไปให้ถึงพี่น้อง น้ำละขึ้นพี่น้องมื้อนี้ ฝนตก น้ำละขึ้นกว่าเก่าพี่น้อง ขึ้นเพิ่ม โอ้โห พลาดแล้วเนาะ โอ้ย พลาดนี่แขวได้หลายเหลี่ยมแท้ๆพี่น้อง ได้เสริม ป๊าดพี่น้อง หมากหว้ากลางแม่น้ำของพี่น้องเอ้ย นี่ๆๆ กินได้พี่น้อง ต้นหวานต้นส้มพี่น้อง เกิดมาบ่เคยอยู่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง เคยเห็นแต่อยู่โคกพี่น้อง บ่คิดว่าสิมีอยู่กลางคลองพี่น้องเอ้ย บ่นึกบ่ฝันคือกันพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง งานี่แฮงดกพี่น้องนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ หมากหว้าสุกกลางแม่น้ำของพี่น้อง ยามนั้นน้ำท่วมบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย บ่มีตายยามน้ำท่วมพี่น้องมากัน ก็แปลกพี่น้อง เพราะว่าปกติกกไม้นี่น้ำท่วมสิตายพี่น้องเนาะ อันนี้บ่ตายพี่น้อง น้ำท่วมทั้งว่า 3 เดือน พี่น้อง หวานพี่น้องเอ้ย หวาน พี่น้อง หินธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เป็นเหิบเป็นเหิบอยู่ <laughs> หมากหว้าพี่น้อง หมากหว้า ชวนหมู่ลงมาก็บ่มาพี่น้องเอ้ย บ่มา บ่าวเบนก็เลยมาผู้เดียว บ่าวปุ่งมันมาก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง ข้างหน้าจะเป็นน้ำโตนตาดพี่น้องเอ้ย ดังท่าตาดพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำโขงนะครับท่านผู้ชม FC ทางฝั่งไทยกรุงเทพด้วยนะครับ ตอนนี้บ่าวเบนก็เลยมารีวิวให้ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับ ก่อนนะพี่น้อง เว้าไทย <laughs> โอ้ย เขาจะว่าบ้าแล้วนะพี่น้อง มันจะสู้ฮาวหลายไปใช่ปะ ก็ส่ำนี้เลยพี่น้อง ไปบ่ได้พี่น้อง น้ำแฮง บ่าวเบนบ่กล้าพี่น้อง เพราะว่าถือโทรศัพท์พี่น้อง แต่ว่าบ่ย้านดอกมันตายนำพี่น้อง เพราะว่าน้ำพัดไปแล้วคือจบเลยพี่น้องเอ้ย ใช้หนี้เขายังบ่ทันเบิด จะไปยืมต่อก็บ่ไหวเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง เป็นธรรมชาติพี่น้อง มีหม่องหนึ่งพี่น้อง บ่าวเบนจำได้ว่า ประมาณดอนต้นนั้นพี่น้อง มันมีก้อนหินแบบคือพี่น้อง คือหลังเต่า เป็นแบบว่าหลังเต่าเลยพี่น้อง หินนี่เป็นแบบหลังเต่า เป็นตาข่ายคือหลังเต่าเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ไปพี่น้อง บ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย นักล่า เพิ่นเป็นคนท้องถิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเบนก็เป็นคนบ้านใกล้เคียงก็ว่าแม่นพี่น้อง ก็เลยบ่กล้าออกคือเพิ่นพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย สำหรับกับคนมักรักธรรมชาติ บรรยากาศที่สวยสดงดงามพี่น้อง ปลอดโปร่งเว้าได้นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อยู่กลางแม่น้ำคองมัน โอ้ ชีวิตชีวา บ่าวเบนนี่แม่นเว้าดอกพี่น้อง คือสิดีพี่น้อง แบบว่าอยากกินปลาใส่เบ็ดเอาพี่น้อง กินปลาใส่เบ็ด มีแสงอาทิตย์นอนฟังเพลงเสย ในโลกนี้บ่สนหยังทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย มักแบบธรรมชาติ น้ำต้นถึนๆ เนาะ แต่เขตนี้ก็ เขตน้ำแม่น้ำคองนี่มีเขตเดียวนี่พี่น้อง เป็นตาเบิ่งพี่น้องเอ้ย แต่กายนั่นก็คือบ่มีเลยพี่น้อง มีเขตเดียวนี่ แล้วก็ที่นี่พี่น้อง บางหม่องน่ะมีดอนซื่อ แต่ว่าน้ำไหลมันบ่เป็นหิน บ่เป็นโตนตาดแบบนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นน้ำไหลพี่น้อง แบบว่า โอ้ย คนเขามานั่งกินเหล้ากินเบียร์ก็มีพี่น้อง ยามนะ บางเทื่อคนก็มาเคาน์ดาวน์พี่น้อง เอาเฮือมาจอดไว้ เขาก็มาเคาน์ดาวน์นั่งกินเป็นหมู่เป็นเพื่อนเขา แต่เอาตู้แบบตู้ลากมาพี่น้อง มาพัง มีเขตเดียวนี่แหละพี่น้อง มีหม่องน้ำโตน กายก็เป็นเกาะเป็นดอนธรรมดาพี่น้อง แต่ว่าดอนตัวนี้มีคนอยู่พี่น้อง ดอนใหญ่ ดอนตัวนั้น บ้านเขาก็ 50-60 หลังคาเฮือนพี่น้องเอ้ย เงือบหิน เงือบหิน เฮือชาวบ้านหาปลาพี่น้อง คุ้มนี่น้ำใสๆ พี่น้อง ใสติ่งลิ่งเลย ใบหญ้าก็มีเนาะ โอ้ คนบ่ย้านน้ำพี่น้อง หัวหน้าปงเพิ่น คนไม่กลัวอะไรเลย โอ้ หว่านแหไปนำพี่น้องเอ้ย กลับมาฮอดนี่ก็สมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อทุกๆ ท่านที่มาเข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวเบน ก็ให้อยู่เย็นเป็นสุข เบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศนำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ พบพ้อกันในคลิปหน้า ที่ FC ท่านใดที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบนแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังเฮ็ดคลิปสู้ๆ ต่อไปพี่น้อง สบายดีพี่น้อง